ทำไมเชน ธนาแทนที่จะเป็นหมอกลายมาเป็นนักธุรกิจ รายการเจาะใจของคุณดูสัญญาคุณากรนะคะ สัมภาษณ์คุณเชนธนา เขาพูดว่าตอนเด็กเขาเก่งคณิตฟิสิกส์มาก คะแนนสามารถเอนทรานซ์เข้าคณะทันตแพทย์ได้เลย แต่พอดีมีครูแนะแนวมาที่โรงเรียน ครูเอาแจกันดอกไม้วางบนโต๊ะ แล้วถามเด็กแต่ละคน ครูตั้งคำถามว่าเธอเห็นดอกไม้กับแจกันแล้วคิดถึงอะไร เด็กคนแรกตอบว่าผมเห็นแล้วผมอยากวาดมัน เพื่อนคนนั้นไปเป็นสถาปนิก อีกคนตอบว่าอันนี้คือพืชสังเคราะห์แสงได้ คนนั้นไปเป็นหมออยู่ขอนแก่น แต่เชนตอบว่าแจกันสามสิบบาท ดอกไม้ห้าบาท เอาไปขายได้ร้อยเก้าเก้า เขาก็เลยรู้ตัวเองเลยว่าไม่เอาแล้วหมอ ไปเรียนบัญชีธรรมศาสตร์แทนดีกว่า แม่จ๋าฟังแล้วรู้สึกเออ อันนี้น่าสนใจนะคะ ถ้าทางโรงเรียนครูแนะแนวหรือผู้ปกครองลองใช้วิธีนี้ดู น่าจะช่วยเป็นลายแทงให้เด็กได้บ้างค่ะ หรือลูกๆคนไหนลองตั้งคำถามกับตัวเองดูก็ได้นะคะ แม่ว่าวิธีนี้น่าสนใจมากเลย
ใจเบาเบา แค่ฟังก็เบาใจ